ถามคำถามเล็กน้อยเพื่อรับเบอร์เกอร์ Black Angus ด้วยและอีกหนึ่งเมนูประจำของร้านเดี๋ยวเรามาดูกันเมนูอะไร
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชา แนลจ้า
ถูกต้องครับฟินแน่นอนครับผมอ่าทีนี้เรามาเริ่มเลยนะ
อ่าฟินสมชื่อร้านฟินเบอร์เกอร์นะครับ
โอเคครับเรามาเริ่มเลยนะครับผม
ครับบาง
อ่าขั้นตอนแรกนะครับผมผมจะวางเป็นขนมปัง charcoal นะครับ เป็นสูตร brioche นะครับ เป็นสูตรฝรั่งเศสเลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวบางลองโชว์ขนมปัง charcoal หน่อย
อันนี้ homemade ของทางร้านเลยนะครับผมอันนี้เป็นส่วนของถังนะครับ แล้วก็ฝานะครับผมจะมีน้ำหนักอยู่ที่
อืม นะครับ
85 กรัมนะครับ จะใหญ่กว่าปกติจะมีคลาสสิกคลาสสิกสีขาวก็
85 กรัม
ตอนนี้กำลังทำอาหารโชว์นะคะ
จะเป็น 85 กรัมนะครับผมทุกอย่างทำเอง
เดี๋ยวบางเรียกเรียกเบอร์เกอร์ได้ไหมว่าฝาเหรอครับ
เบอร์เกอร์นะคะ
อ่า
ฝา
ว่า
โอเค
ขนมปังเลย
หรือว่ารู้กันเนาะฝาอ่าสีสวยมากนะครับ
อ่าครับ โอเค วางไปก่อนนะครับ ทีนี้คือผมจะใช้เป็นขนมอ่าเป็นผักนะครับผมจะเป็นผักอ่า red oak นะครับผมเป็นออร์แกนิกนะครับ
Red Oak นะครับอืม
ใช่ครับผมอันนี้ผมวางให้มันเป็นเต็มๆของขนมปังเลยนะครับ
ครับผม
อ่าจะตื่นเต้นหน่อยนะครับ
อืมเต็มเต็มเนื้อนะครับ เราคุยกันชิวๆเนาะกับอาหารที่นะครับจะพาทุกคนไปฟินกัน
อ่า ได้ ครับ
นะครับกับร้านฟินเบอร์เกอร์เลย
แต่ถ้าทำทำที่บูธนี้เต็มที่เลยครับ ไม่ตื่นเต้นอะไรเลย
อ่านะครับบูธอยู่นะครับตรงช่องนี้เลยนะครับตรงกับเวทีเลยนะครับ
ขอให้ลูก ใช่ครับใช่ อันนี้จะเป็นขนมอาแตงแตงดองนะครับ เป็นแตงกวาดองทำหมักเองนะครับผมจะมีความเปรี้ยวหวานนะครับ
อ่าใส่แตงดองด้วย
อยู่ในตัวของมันนะครับใครใครที่ชอบแตงกวาดองสมมติว่าสั่งเบอร์เกอร์เนี่ย
ครับ ครับ
บอกบอกทีมงานได้เลยว่าขอแตงกวาดองเยอะๆทีมงานให้อ่าไม่เพิ่มตังค์แน่นอนครับ
จัดเต็มได้เลยใช่ไหม อ่าโอเคเลย
ฟินอีกแบบหนึ่ง
ซึ่งราคาก็พิเศษอยู่แล้วนะครับยังสามารถขอได้อีก
อ่าพิเศษ
โอ้โห
ใช่ครับ แล้วก็ตัวซอสนะครับผมอ่ะผมผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับ
โอ้ซอส
อันนี้ซอสซอสจะเป็นบาร์บีคิวซอสนะครับกับ
เยอะมาก
Thousand Island นะครับผมบาร์บีคิวซอสจะมีรสชาติเป็นยังไงก็คือบาร์บีคิวจะออกหวาน คนที่ชอบหวานก็คือซอสมะเขือเทศ
ออกหวาน
แล้วก็มีมี
อ่าครับผม
texture ก็คืออ่าเขาเรียกนะมันอ่าพวกเครื่องเทศอะครับ
เครื่องเทศอ่าก็คือจะเป็นแนวบาร์บีคิวครับ
อ่าพริกไทยพริกไทยดำอ่า
พริกเอ่อพริกไทยดำมะเขือเทศเนาะประมาณนั้นแล้วก็เครื่องเทศ
อ่าพริกใช่ครับผมแต่นี้เป็น แนะนำเป็นซอสบาร์บีคิวเลยครับผม
ครับ
ผมจะตัก
คือมันเหมาะกับตัว Black Angus ตรงนี้
ถูกต้องครับผมอันนี้ผมจะใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับเพื่อจะ
อื้อหือ อืมขนาดใส่แค่ครึ่งเดียวยังฉ่ำขนาดนี้นะครับ
ครับอ่าอันนี้เป็นซอสบาร์บีคิวอีกตัวหนึ่งจะเป็น
ครับผม
Thousand Island นะครับผม Thousand Island ใช่ครับผม
Thousand Island เป็นยังไงครับ
ก็คือ ก็คือมันจะออกหวานเอ้ยมันจะออกเปรี้ยวหวาน
ออกหวาน ออกเปรี้ยวหวานตัดกับตัวนี้ที่หวาน
อ่าคนที่ อ่าหวานแล้วก็เน้นเครื่องเทศ
เนาะ อ่าครับผม
อ่าแต่อันนี้เปรี้ยวหวานนะครับเราจริงๆเราเราน่าจะเคยกินอยู่แล้วครับ Thousand Island นะครับผมอันนี้ยังไม่ใส่
ครับ ส่วนใหญ่เขาก็มีใส่ในสลัดด้วยอยู่แล้วใช่ไหม Thousand Island
อ่าถูกต้อง ครับ อันนี้ยังไม่ใส่ เราจะใส่เป็น ranch นะครับผมอ่า
ครับผม
ranch คืออะไร ranch
Ranch Ranch ก็อีกซอสหนึ่ง
ซอสหนึ่งนะครับ
นะครับนะครับจะเห็นว่าฟินเบอร์เกอร์มีโอ้โหเยอะมาก
อันนี้
แค่ซอสอย่างเดียวก็เยอะแล้วนะครับอันนี้ตัว
ครับเยอะครับ
Ranch
ranch ก็คือคนที่ไม่ไม่กินหวาน
ไม่กินหวาน
ไม่กินเปรี้ยว
ครับ
อ่า มันจะออก
แล้วรสประมาณไหนครับ
มันจะออกเอ่อมันมัน
มันมันอ่า
มันมันมันมายองเนส แล้วก็มีความ
มายองเนส
texture กรุบกรุบกรุบเอ่อเขาเรียกเซลลารี่นอก
อ่า
อ่ากลิ่นหอมกลิ่นหอมมากอันนี้
ครับผมมีกลิ่นหอม
จะแนะนำกับกับ Black Angus เลยครับผม
ตัวนี้ก็เหมาะกับ
อ่าใช่อันนี้ผมใส่ครึ่งหนึ่ง
Black Angus เหมือนกัน ครับผมอ่า
ฝั่งนี้ โอเค เนี่ยครับผม
โอ้โหฉ่ำมากนะฮะ
ทีนี้ก็ได้ของข้างล่างก่อน
ครับ อันนี้คือด้านล่างเดี๋ยวเราปิดฝาอีกทีหนึ่ง
ตัว ใช่ อ่าแต่ยังไม่ปิดยังไม่ปิดมันมีเนื้ออีก
นะครับ อ๋อยังไม่อ่าน ตัวพิเศษของเราในวันนี้เนาะ
ใช่ครับผมอ่าโอเค เดี๋ยวผมวางก่อน
อ่าต้องบอกเลยว่านอกเหนือจากเนื้อ Black Angus แล้วยังมีชีสด้วย
ใช่
นะครับ
แล้วก็จะเป็น
โอ้ยต้องบอกถ้าที่เห็นตรงนี้นะครับ
นี่
ก็คือไม่ใช่แค่ Black Angus อย่างเดียวแต่มีเนื้ออีกชั้นหนึ่งด้วย
เนี่ยครับผม
อ่า
เป็นเนื้อแองกัสเลยนะครับผมข้าง
อ๋ออันนี้เป็นเนื้อ Black Angus ที่ทำเป็นแบบเบอร์เกอร์
ใช่ครับ
meat
ถูกต้องครับผมจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าน้ำหนักน้ำหนักเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมใหญ่
เนาะ ครับ
ๆ เลยครับผม big size
ร้อยห้าสิบกรัมเลยโอ้ถ้าไม่แน่ใจทุกคนเห็นไหมพอเขากดเนื้อลงไปนี่ซอสนี่แบบฉลับออกมาด้านข้างคือด้วยความฉ่ำของมันนะสำหรับคนที่ชอบเบอร์เกอร์แบบฉ่ำๆเนี่ย
ครับ ครับ
ถือว่าแนะนำเลย
ได้
นะครับอ่ะยังไงต่อครับบางอายุ
ก็ก็ต้องมี beefcon นี่แหละครับ ตัวเด็ดเหมือนกันนะครับ ตัวเด็ด
ไอตัว beefcon
beefcon ครับ
อ๋อ ก็คือเบคอนที่ทำจากเนื้อนะครับก็คือ beefcon
อ่า ใช่ครับผม ใช่ครับเขาเรียกว่า beefcon
นะครับ อื
อ่าเนี่ยผมวางเต็มๆเลยครับผมไม่ต้องห่วง
ม โอ้ยเนื้อเต็มเต็มเต็มเนื้อมากบอกเลย beefcon ประมาณห้าหกชิ้นเลย
ครับผมใช่ครับผมแล้วก็เราก็จะใส่ซอสครับ
นะครับ อันนี้ใส่ซอสอะไรต่อครับ ก็คือเป็นซอสบาร์บีคิว
ก็ เป็น บาร์บีคิวกับ ranch นี่แหละครับ
นะครับ
คือจริงๆเขาตั้งถ้าลูกค้าชอบเนี่ยแนะนำก็บอกได้ครับ
ใส่บาร์บีคิวกับ ranch ครับ
แจ้งได้ แต่อันนี้มันเป็นสูตรของฟินเบอร์เกอร์ไปเลยครับ
อ๋อ ครับผมถ้าเป็นสูตรดั้งเดิมเนี่ยเขาจะใช้ตัวบาร์บีคิวซอสนะครับกับตัว ranch นะครับแต่ถ้าสมมติว่าให้ลูกค้าเคยชิม
ใช่ครับ
Thousand Island มานะครับสามารถที่จะแจ้งเพื่อใส่เอ่อตัว
ใช่
Thousand Island ได้เลย
ต้องครับแล้วก็ข้างบนสุดท้ายครับก็คือ
นะครับ อืม
caramelized onion นะครับผม
อ่าเป็นหอมคล้ายๆหอมผัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมมีความหวานอร่อยครับ
อืม ครับผมกรอบๆนิดนึงเนาะ
หอมมาก แล้วก็มีจริงๆ ถ้าถ้าตอนที่เราย่างมันจะมีกบชีสใช่ไหมชีสมันต้องละลายเราเราจะเอาฝาอบอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ โอเคเราก็คือเหมือนว่าจะ
ชีสมันจะละลาย
burn ชีสให้ด้วย
ใช่ครับผมก็คือเราต้องมีเตาวางไว้พร้อมไฟมันจะได้มีความร้อนขึ้นไป
โอ้โห ครับ อืมอ๋อ มันก็จะ blend ไปกับตัว beefcon ด้วยตรงนี้
อ่าครับใช่ครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นปิดฝาแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ
อ่า
The Black Angus นะครับผมนี่ครับ
ปิดฝาเรียบร้อยโอ้โหดูดูความใหญ่นะครับ ดูความใหญ่เนาะต้องบอกว่ากัดไปนี่คือแบบโอ้โห
คือฟินนะครับ
แน่น ๆ เลยฟินสมชื่อ
คำเดียวคือฟินครับผม
ฟินสมชื่อและอีกอย่างหนึ่งที่ที่ผมชอบเลยคือ ความฉ่ำของมันความฉ่ำของซอส
อ่าความ
ความฉ่ำของตัวเนื้อเองเนาะความฉ่ำของ
ครับ
beefcon ที่โอ้แล้วเป็นเนื้อ Black Angus ด้วยนะครับ ถือว่าอร่อยมาก เมนูนี้ชื่อว่าอะไรขออีกทีหนึ่งครับ
The Black Angus ครับผม
The Black Angus Burger นะครับ มาจากฟินเบอร์เกอร์นะครับอ่าเฮ้ยแล้วผมเห็นอีกอันนี้ปิดไว้คืออะไรครับบายุ
อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งของร้านที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือ The Juicy Lucy ก็คือ Signature ของร้านนะครับ
จุย Juicy Lucy เป็น signature ของร้านเลย
ครับ ครับคือ
นะครับ
เนื้อสอดไส้ชีสนะครับผม
เนื้อสอดไส้ชีส
ชีสอยู่ในเนื้อชีสอยู่ในเนื้อ อยู่ข้างในเนื้อนะไม่ใช่อยู่อยู่อยู่ข้างบนชีสอยู่ในเนื้อเลยเพราะว่า
ครับผม ไม่ใช่เนื้อสอดไส้ชีสนะ เป็นชีสสอดไส้เนื้อ
อ่า ชีสมันก็จะมีมอสซาเรลล่ากับเชดดาร์ผสมกันนะครับ
นะครับ มอสซาเรลล่าและเชดดาร์ชีส
มาทั้งยืดแล้วก็ทั้งเยิ้มครับ
อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าไหมอยากเห็นแล้ว
มาดู ไม่มีนี่
เอาเอาอ๋อตอนตอนนี้ยังไม่ได้เอาตัวสาธิตมา
มีครับผมนี้ครับเซอร์ไพรส์นี้ครับ
อ่า หลอกเล่นหลอกเล่นนะครับ
หลักเล่นนะครับ อันนี้จะเปิดให้นะครับผมจะดูให้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นผ่าให้เลยนะครับ
โอ้โห ผ่ามาแล้วด้วยนะครับ
นี่ครับมันจะมีชีสอยู่ตรงกลางครับ
อืมไม่แน่ใจเห็นไหมมันจะมีชีสแบบเยิ้มๆเลยอยู่ตรงกลางของเนื้อ
ครับ
นะครับ
อ่า
อ่าอ๋อแปลว่า
นี่นะ
อันนี้ก็เป็นเป็นขนมปัง homemade ด้วยไหมครับ
ใช่ครับเป็นสูตร brioche เหมือนกัน แค่ว่า brioche ครับฝรั่งเศสครับสูตรฝรั่งเศส
สูตรอะไรนะครับ brioche นะครับ เป็นแบบสูตรของฝรั่งเศสเลยซึ่งเอ่อเท่ากับว่าของฟินเบอร์เกอร์นี่แทบจะเป็น
ใช่ครับ
homemade ทั้งหมดเลย
ใช่ครับอีกอ่าจริงๆก็คือเขาเรียกอะไรนะเนื้อมันจะเป็นเนื้อหมักเครื่องเทศนะครับผมเป็นเนื้อหมักเครื่องเทศ
เนื้อหมักเครื่องเทศ เนื้อวัวหมักเครื่องเทศนะครับ
อ่าเนี่ยครับ คือเป็นเนื้อวัวหมักเครื่องเทศคือสูตรของฟินเบอร์เกอร์ไปเลยนะครับ
อืม ครับ อืมโอ้โหดู ขนาดขนาดอันนี้ทำไว้แล้วเนาะก็ยังฉ่ำซึ่งฟินเบอร์เกอร์นี่ก็คือทำใหม่จากเตาทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนก็ตามเนาะ
ต้องครับ
อ่าทีนี้นอกเหนือจากอ่ะเดี๋ยวทวนทวนชื่อกันอีกเมนูดีกว่าเผื่อ
ได้ได้
ลูกค้านะครับ ระหว่างเดินงานเนาะอยากกินนะครับนะครับ อยากเอ่อเป็นเมนูอะไรบ้างครับ
ก็
อันนี้คือ
อันนี้ก็คือ The Black
The Black Angus
Angus ครับผม
และ Juicy Lucy Burger
ใช่ครับผม
นะครับซึ่งฟินเบอร์เกอร์นะครับสำหรับคนที่สนใจเนาะจากตรงเวทีนะครับ ตรงไปด้านนี้เลยนะครับด้านซ้ายมือ
ใช่ครับ ฝั่งซ้ายครับ
นะครับเนาะก็สามารถที่จะไปสั่งกันได้เลยทีนี้นอกเหนือจากเบอร์เกอร์แล้วที่ร้านมีอะไรอีกบ้างครับบางอายุ
อ่ามีทั้งเบอร์เกอร์ไก่ครับเบอร์เกอร์ไก่
เบอร์เกอร์ไก่อ่ะสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อเนาะก็มีเบอร์เกอร์ไก่
ไม่ทานเนื้อก็ไก่คนที่ไม่ทานเนื้อก็ไก่แล้วก็แกะ
อ้าวเนื้อแกะก็มี
มีเนื้อแกะใช่ครับผมเป็นแกะแล้วก็ถ้านอกเหนือจากที่เป็นเบอร์เกอร์ก็จะมีน้ำชาชาใต้สูตรเข้มข้นครับ
เบอร์เกอร์แกะก็มีนะครับ น้ำชาใต้สูตรเข้มข้นของฟินเบอร์เกอร์เอง
ใช่ ใช่
เนาะอ๋อจากบางอายุ อันนี้ทำเองเลยด้วยไหมครับ
ใช่ครับทำเองครับ
โอ้ เป็นสูตรใต้เลย
สูตรพาสเจอร์ไรซ์ด้วยครับผมเก็บได้นานเก็บได้
นะครับอ่าสูตรพาสเจอร์ไรส์สามารถเก็บได้นานด้วย
เจ็ดวันในตู้เย็น
7 วันในตู้เย็นนะครับโอ้โหสำหรับใครที่อยากลองเนาะสามารถที่จะไปเยี่ยมชมได้เลยที่ร้านฟินเบอร์เกอร์นะครับอ่ะสำหรับเราอยากอยากแจกไหมอยากแจกอ่ะเรามีตัวพิเศษสำหรับที่ไม่ใช่ตรงนี้อยู่ใช่ไหม
ใช่ อยากอยากอยากให้แจกไง อ่าอ่า
เนาะเรามีตัวใหม่
ให้เขาเผื่อเขาอยากได้เลยอยากกินเลยล่ะ
อ๋อ ก็ได้ขึ้นมากินบนเวทีเลยได้ไหมเอาเอาให้ไปทานด้านล่าง
เออ รับเออขึ้นมารับขึ้นมารับขึ้นมารับได้เลย
ขึ้นมารับได้เลย
เอามาเดี๋ยวผมใส่กล่องให้
อ่าอ่ะเดี๋ยวเรามีคำถามง่ายๆแล้วกันเนาะสำหรับคนที่อยากจะได้นะผมอยากจะได้เบอร์เกอร์
อ่า
ที่ฟินนะครับสมร้านสมชื่อฟินเบอร์เกอร์นะครับ
ครับ
มีสองคำถามด้วยกันเนาะง่ายๆเลยนะครับสองตัวเบอร์เกอร์ที่เปิดตัวในวันนี้นะครับเอ้ยเปิดตัวที่งานนี้เนี่ยชื่ออะไร
อ่าชื่อเมนูอะไร
นะครับทั้งและเบอร์เกอร์ที่เป็น signature ของร้านตัวนี้เนี่ยชื่อเมนูว่าอะไรอ่ะ อ่ะขอสองท่านครับมีตรงนี้ไหมครับสำหรับคนที่อยากได้เบอร์เกอร์นะครับจากร้านฟินเบอร์เกอร์ฟรีๆนะครับเมนูชื่ออะไรครับง่ายๆเลยนะครับมีไหมมีไหมนะครับมีไหมอ่าสองสองชื่อเท่านั้นนะครับ
มีไหม ยกมือยกมือ
อ่ายก.